บาร์เบอร์ครับ ร้อนไหม ไปอาบน้ำไหมไปไหม ไปเปล่า แม่พาไปอาบน้ำไปไหม ไปไหมคะ อาบน้ำไหมอาบไหมน้ำร้อนไหมคะ ร้อนไหม ร้อนไหมอาบน้ำปะอาบน้ำปะ ร้อนไหมคะ หนูร้อนไหม จะขึ้นเหรอ จะขึ้นมาเหรอ อืม จะขึ้นมา มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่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 ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยขึ้นมาจะขึ้นจะขึ้นอ่ะจะขึ้นอ่ะมาใหม่แม่อุ้มแม่อุ้มขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยเอาขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะไปนอนที่นอนตัวเองเอ้ยดูนะทีนี้ถามว่าอาบน้ำไหม ร้อนไหมคะ หนูร้อนไหมหนูร้อนไหมไปอาบน้ำกันเถอะ ไปอาบน้ำปะ อาบน้ำปะ ไปอาบน้ำปะ นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อะไรล่ะแค่ชวนไปอาบน้ำเองเบอร์เป็นหมาที่ชอบอาบน้ำที่สุดเลยใช่ไหมคะหนูชอบ ใช่ไหมเบอร์ไปชอบอาบน้ำ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนอ๋อจะจะจะปล่อยก่อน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  เป็นไงล่ะเป็นไงชอบอาบน้ำอาบน้ำปะ อาบน้ำไหม อาบน้ำโอ้โห งับเฉยๆไม่กัดหรอกค่ะงับเฉยๆงับแม่เฉยๆอืมแม่จับหน่อยแม่จับหน่อยแม่แค่พูดเฉยๆแม่ถามหนูเฉยๆว่าหนูร้อนไหม ร้อนไหมได้ไม่ได้เปิดแอร์ให้เนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ให้แล้วหนูร้อนไหม ฮะหนูร้อนไหมคะ อ่าหนูร้อนหรือเปล่าถ้าร้อนก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำปะ เออมีบ่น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 แม่แม่แม่เลียเลียกลัวแม่เจ็บ โอ้จะนอนเออจะนอนอืมจะนอนงั้นก็นอนไปเถอะค่ะยังไงตึ้งตึ้งยังไงตึ้งตึ้งยังไงนอนไหมถ้าไม่นอนแม่ก็พาไปอาบน้ำสองอย่างแค่นั้นแหละอาบไหม อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่ามันจะได้หายร้อน หายร้อนนะเห็นไหมคันแล้วเห็นไหมหมัดเห็นไหมเห็นไหมทั้งหมัดทั้งอะไรเต็มเลยน่ะเฮ้ยเต็มตัวเลยที่จริงก็ไม่มีหรอกค่ะพูดไปงั้นแหละ <laughs> นั่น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 เกาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันมีหมัดเห็นไหมอืมต้องมีหมัดที่หูแน่ๆเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมมันต้องมีหมัดแน่เลยกดดันกดดันเลียปากแล้วเว้ย <laughs> นี่ไหมมันมีหมัดที่หูแน่เลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกลัวกลัวมีหมัด ใช่ไหมนี่เนี่ยเนี่ยข้างหูเนี่ยที่มันคันเนี่ยที่มันคันเนี่ยมันมีหมัดหรือเปล่าโอ้โหขี้ตาก็ก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอ่ะอือ เดี๋ยวถามอีกรอบหนึ่งจะไปอาบน้ำไหมไหนนะ อาบน้ำปะ ปะ มามีตีนยันด้วยนะ อ่ะอาบน้ำ <laughs> อ้าวแล้วหนูไม่ร้อนเหรอไม่ร้อนใช่ไหมไม่ร้อนเอองั้นก็นอนค่ะงั้นก็ตึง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 เอองั้นก็นอนหนูจะนอนเบอร์จะนอนเบอร์ไม่ไปอาบน้ำอืมงั้นก็นอนนะคะ นอนเถอะบักลา <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ คงไม่ได้อาบน้ำแล้วค่ะดูตาวันนี้แกล้งเรียกเฉยๆคงง่วงนอนอ่ะนอนนอนนอนค่ะนอนนอนทักทายแฟนคลับนะขอบคุณนะครับที่รับชมเบอร์นะครับ ใช่ไหมคะที่รับชมเบอร์โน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 เคิมแล้วค่ะตาจะเคิมแล้ว จะพาไปอาบน้ำดีไหมเนี่ยตาจะหลับแล้ว <laughs> เอ๊ะบักลาเอ้ยบักลาคุณโฮ